The southern seas are my domain.
สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับผม ในคลิปนี้ผมจะมาเล่น Kadita ครับผม ซึ่งอันดับแรกก่อนที่เราจะไปเล่น Kadita เราต้องทำความเข้าใจแล้วก็ combo ของ skill ด้วยนะครับผม เรามาพูดถึง Passive Skill ของ Kadita นะครับผม ตัว Kadita มันจะมีเหมือนลูกกลมๆที่ลอยอยู่ข้างๆใช่ไหมครับ
All these beautiful bodies
ผม
shattered by the ocean waves.
อาจจะเรียกว่าพรมหาสมุทรทะเลอะไรผมก็ไม่มั่นใจนะ แต่ว่าไอ้ตัวนี้นะครับผมจะช่วยในการฟื้นฟู เอช พี นะครับผม หากโดนโจมตีหรือรับความเสียหายจากศัตรูนะครับผม
Is there a more beautiful queen than me?
นะมันก็จะทำการ buff เพิ่ม เอช พี ให้กับเราแล้วก็มีเกราะเห็นไหมครับดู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 มีเกราะอ้อมตัวครับผมแล้วก็จะมี เอช พี ครับผมนี่ เอช พี เพิ่มขึ้นนะมีเลือดเพิ่มขึ้นนะครับผม
Praise me, and you shall receive my mercy.
แล้วเมื่อเราใช้ไปแล้วนะ ครับผม มันจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะมันจะติด cooldown สามสิบวินะครับผมเราถึงจะใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมดังนั้น
The ocean waves are so soothing.
Kadita เป็นตัวหนึ่งที่แทบจะไม่ต้องกลับบ้านก็ได้ครับผมมันก็ฟื้นเลือดได้ครับบางทีรับ damage ได้เยอะมันก็เด้งคืนแรงมากเลยครับผมเพราะว่ามันอยู่ที่ว่าเลือดที่เราเสียไปก็คือ damage ที่เราโดนได้รับเนี่ยมันจะกลายเป็น
And listen to my graceful song.
นะ เอช พีให้กับเรานะครับผมนะมันค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผม อันดับต่อมาเราจะมาพูดถึง skill หนึ่งกันนะครับผม skill หนึ่งของ Kadita นะจะเป็นการพุ่งเราจะดำดำน้ำลงไปแล้วก็พุ่งไปหาศัตรูนะ
Stop and listen to my graceful song.
ตรงไหนก็ได้ครับผมสามารถใช้ในการเคลื่อนที่ได้ก็คือสามารถกดหยุดแล้วไปอยู่ที่เป้าหมายได้นะครับผมหรือ
Praise me,
เราโจมตีใส่ศัตรูครับผมรับ
and you shall receive my mercy.
damage ทั้งขาไปขา กลับนะครับผม ขาไปขากลับแล้วก็ศัตรูนี่จะติด slow สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ถือว่าดีมากๆอีก skill หนึ่งใช้ใน
Is there a more you
การเคลื่อนที่ได้ด้วยนะ เคลื่อนที่ได้ด้วยก็คือการ
suffocate?
กดจากอีกที่หนึ่งไปหาอีกที่หนึ่งได้นะครับผมใช้ข้ามคือข้ามอะไรได้นะครับผม
Graceful song.
ต่อมาเป็น skill ที่สองนะครับผมก็คือการวางบ่อน้ำนะครับผมไอ้ตัวเนี้ยจะวางปุ๊บแล้วเป็น stun นะมันแบบยกขึ้นฟ้านะครับมันจะยกขึ้นฟ้านะครับผมดูนะเราวางไปปุ๊บเนี่ยมันรอสักครู่หนึ่งปุ๊บมันก็ยกขึ้นนะผมยกขึ้นเลยนะครับผม อ่าตรงนี้ก็เป็นเป็น ซี ซี เป็น skill ซี ซี นะครับผมซึ่งมันใช้ combo คู่กับ skill หนึ่งได้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผมซึ่งมันมีแค่นี้แหละครับผมมันคือทำ damage ความเสียหายยกขึ้นนะครับผม อ่า skill หนึ่งก็พุ่งเข้าไปแล้วก็ยกขึ้น นะครับผมอย่างนี้เลยนะ เนี่ยครับเราจะใช้ skill หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับผมกด reset ก่อนปุ๊บ skill หนึ่งเข้าไปกด skill สองปุ๊บยกขึ้นเนี่ย combo คู่อย่างนี้ครับผมเพราะ ว่า
No one has the power to control the seas.
ถ้า skill หนึ่งกับ skill สองใช้ร่วมกันปุ๊บเนี่ย ไอ้ตรงบ่อน้ำของเราเนี่ยมันจะยกทันทีครับโดยที่ไม่ต้องรอเลยครับผมมันจะยกขึ้นเลยนะครับ
Praise me.
ต่อมาครับผมเรามาพูดถึง Ultimate Skill นะครับผมนี่เลยครับผมมันจะสามารถระเบิดเราจะมุดลงน้ำลงดินนะครับผมมันจะระเบิดกระจายออกมาครับผม
The ocean waves are so soothing.
ศัตรูที่อยู่ใกล้รับ damage เนาะแล้วใครที่โดนลูกน้ำของเรากระจายใส่ก็รับ damage เพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับผมและพอเราใช้เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราจะได้ความเร็วเพิ่มขึ้นศัตรูจะติด slow นะครับผมติดช้าลงนะครับผมแล้วก็ลูกน้ำไอ้ลูกคลื่นอ่ะที่มันกระจายออกไปมันจะวิ่งมาหาเราครับ แล้วศัตรูที่โดนลูกน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็จะรับ damage อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผมอ่ารับ damage หลายต่อ <laughs> รับ damage หลายต่อเนี่ย combo อย่างนี้เลยครับผม นะคือถือว่าแรงมากๆครับผมแรงมากๆเลยมันเป็น skill แบบระเบิดนะครับผม skill ระเบิดไงประมาณนี้นะครับผมส่วนใหญ่ใช้คู่กันกับ spell สาบหินนะครับผมซึ่งอันนี้ผมจะเป็นอีกบิวหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมครับระมุดเอาปุ๊บเนี่ยมันจะแรงครับศัตรูที่อยู่ตรงข้างติดกับเราเลยใช่ไหมติดกับเราปุ๊บเราก็ระเบิดตุ้มใส่นี่เจ็บนะครับผมเจ็บไม่พอเนี่ยแล้วไอ้ลูกน้ำไอ้ลูกคลื่นของเราเนี่ยมันจะวิ่งตามเรามาอีกก็คือเจ็บซ้ำไปอีกนะครับผมรับ damage เยอะมากนะครับ
Is there a more beautiful queen?
อ่าดูตรงนี้ครับผมดูตรงนี้ ระเบิด ตุ้ม ปื้มรับไปแล้วครึ่งหนึ่งนะกลับมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็ยังรับอีกนะครับผมอันนี้ผมไม่มี item มันก็เลยไม่ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับผมมันเลยดูแบบปิด damage ไม่ได้ใช่ไหมนั่นแหละครับผมคือมันไม่มี item ไม่เฉยไม่มีอะไรนะครับถ้ามี item เรียบร้อยผมบอกเลยว่าเรียบร้อยนะฮะ <laughs> ต่อมาครับผมเราจะ
And listen to my graceful song.
มาพูดถึง การ combo skill ของ Kadita นะครับผมอ่า Kadita มันง่ายๆครับผมหนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นอีก combo combo แรกเนาะเวลาเราเข้าครับผมเข้าออกอะไรอย่างนี้แต่ส่วนใหญ่คือเข้าแล้วก็ค่อยๆออกทีหลังออกด้วย
Are you suffocating?
ulti นะครับผม <laughs> นี่ครับกดไปครับหนึ่ง สองตุ้มยกขึ้นสามนะครับผมแล้วก็วิ่งปุ๊บอันนี้คือเก็บเก็บศัตรูปิด kill นะครับปิด damage นะครับผม อ่าแต่ถ้าเกิดโดยปกติคือเราจะใช้สองพุ่งกลับมาวิ่งกลับมาครับผมมันจะได้ความเร็วเพิ่มขึ้นแล้วไอ้ skill ulti เนี่ย ไม่ใช่ skill สองไม่ใช่ skill ulti นะผมเราจะพุ่งกลับมานะได้ความเร็วเพิ่มขึ้นแล้วก็ศัตรูติด slow นี่เห็นไหมแล้วก็วิ่งกลับมาอย่างนี้ครับผมนี่คือปกติเลยนะ หนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับผม อันดับต่อมาครับผมเราจะมาพูดถึง combo ที่ใช้สาบหินนั่นเองนะครับ
Praise me,
เราจะใช้หนึ่งสองอ่า
and you shall receive my mercy.
หนึ่งสองก่อนแล้วก็ตามด้วยสาบหินแล้วก็ ulti นะครับผมตามนี้เลยนะครับ จะเล่นง่ายครับผมหนึ่ง สองสาบหิน ulti นะครับต้องต้องพูดประมาณนี้หนึ่ง สองสาบ
Stop
ระเบิดนะครับผม
and listen to my grace.
ulti ระเบิด นี่นี่ครับผมตุ้มปั๊บโคตรแรงครับผมคือไม่ให้โอกาสศัตรูหนีได้เลยนะครับผมพุ่งไปปุ๊บเรา skill สองปั๊บหรืออาจจะเป็น
The ocean waves are so soothing.
หนึ่งสาบหินแล้วก็สอง ulti ก็ได้ครับผมแล้วแต่สะดวกเนาะถ้าศัตรูมันค่อนข้างเร็วนะครับแต่ถ้าเป็นศัตรูแบบค่อนข้างช้าไม่มี flicker ก็คือตามนี้เลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวหนึ่ง
All these beautiful bodies.
สองสาบหิน ulti นะครับผม ก็คิดไว้ในคิดไว้ในใจเสมอว่าเป็นหนึ่ง สองสาบระเบิดหนึ่ง สองสาบระเบิดหนึ่ง สองสาบระเบิดอยู่แค่นั้นนะครับผม
Are you
ง่ายไหมแค่นั้นเลยนะครับผมหนึ่ง
suffocating?
สองสาบระเบิด เนี่ยถ้าศัตรูอยู่เยอะนะครับศัตรูอยู่เยอะเราก็ทำได้นะครับผมยิ่งดีเลยนะฮะ ระเบิดหมดเลยระเบิดหมู่ครับระเบิดหมู่ต้องดักครับผมหนึ่งสองสามระเบิดตูมนะครับผม แค่นี้ก็รับ damage สุดๆครับสุดยอดไหมสุดยอดไหม <laughs> skill มันดีครับผม เราเป็น damage เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น mage เวทสาย assassin นะครับผมเราต้องดักนะครับผมเล่นดักเล่นเข้าครับ อย่างนี้ครับผมแล้วมันแรงด้วยนะครับยังไงก็เล่นแบบระมัดระวังด้วยนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่าเนาะเราจะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับ มาแล้วมาแล้วครับผมมาเรามาเล่น Kadita กันดีกว่านะครับผม Kadita นะครับ skin ใหม่ล่าสุดเลยครับผมสรุปแล้วมันเป็นดีไซน์ของคนไทยออกแบบใช่ไหมผมไม่มั่นใจนะ มันมีพญานาคด้วย <laughs> สวยดีอะผมชอบอีกอย่างหนึ่งเราได้มาด้วยแบบราคาที่ถูกสุดๆครับผมแค่ศูนย์เพชรเนาะผมถือว่าเป็นความโชคดีของผมที่ผมซื้อส่วนลดเอาไว้นะครับผมซื้อส่วนลดเอาไว้ ศูนย์เพชรนี่ก็ไม่ใช่ฟรีหรอกก็คือซื้อส่วนลดไว้นั่นแหละนะครับผม อืมก็จะดูแพงนิดนึงนะฮะ <laughs> แต่มันดีกับทุกกิจกรรมจริงๆครับ ซื้อแล้วคุ้ม เออเราเจอโรเจอร์ครับผมโรเจอร์หมาในครับผมหมาในหัวม่วงนะจ๊ะ หมาในหัวนุ่มม่วงเลยอ่ะ skill หนึ่งมาแล้วนะครับผมต้นเกมนี่จะ up เป็นหนึ่งหรือสองก็แล้วแต่เลยครับผมแต่ว่าหนึ่งก็เคลียร์ดีครับผมเคลียร์เลนได้เช็คพุ่มได้เนาะ แต่ส่วนตัวผม up สองนี่แล้วแต่คนชอบเลยนะมันไม่ fix อะไม่ fix อ้าวข้างล่าง first blood ไปบอกเพื่อนไม่ <laughs> มันไม่อยู่ เพื่อนโดนลุม แต่เพื่อนก็ได้ฮิวด้ามานะจ๊ะ ฮิวด้ามัน roam ไหมวะ ไม่รู้ roam เปล่าไม่มั่นใจ แต่มันมีป่าเซียน่ะป่าเซียน่าจะป่าไหมป่าไหมป่าเซีย ได้ทั้งสองเลยนะไป ไม่มีใครฟาร์มใช่ไหมเนี่ยกระหล่ำปีเนี่ยขอนะ เออโอเค ไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีอะไรเราเคลียร์เลนนะเนี่ยไม่มีก็เคลียร์เลนนะจ๊ะ นี่ครับ play safe ครับผมเราสามารถกดไปแต่คลื่นได้นะกดแต่คลื่นไปเราไม่ต้องมุดไปก็ได้นะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเออคนที่เล่นไม่เป็นแล้วหัดเล่นนะผมแบบ พุ่งไปแบบบึ๊บทั้งตัวเลยไม่ได้นะผมมันโดน damage เหมือนกันนะ พวก skill หมู่พวกอะไรอย่างงี้โอ้โหข้างบนนี้จัดจ้านมากเลยจัดจ้านในย่านนี้ มันต้องไปช่วยไหมเนี่ยมา จริงๆมันก็มันก็ต้องไปแหละผมล้อเล่นจริงๆก็ต้องไป <laughs> หาจังหวะเข้ากันนะ เฮ้ย ปาเซียปาเซียโคตรยืน นี่ผมลืมบอกไปด้วยนะครับผมว่าตอนนี้ผมเล่นกับคุณ Plutosofar นะครับผมนี่เออกำลังพูดกำลังแซวกำลังอวยเลยนี่เฮ้ยเข้าลึกเข้าลึก เรียบร้อยค่าอย่างมาก เรียบร้อยเลยครับผม
Than me?
เนี่ยคุณ Plutosofar เขาเล่นเป็นเมลิซ่านะครับผมนะฮะน้องลิซ่าของเรานะครับผมที่ออกเพลง Rockstar ออกมาล่าสุดนี้นะอุ้ยเราได้ดำ เราได้เขาเลย ultimate ละ
My
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคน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  อันนี้เมลิอันนี้เมลิซ่าอันนั้นอันนั้นลิซ่า ลิซ่าเมลิซ่าคนละคน
Optimus on the way.
หยอกหยอกมา เรามาตรงนี้บ้างครับผมข้างล่างนี้เขาโดนตลอดเลยเราต้องช่วยเขาแล้วนะฮะ เฮ้ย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 เอาเอางอดครบมา อันติตูม ตูมมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนกูล้อเล่นไม่ได้เราถอยได้ไหมได้ไหมรอดอยู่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 เอ้ยโดนโอ้โหกระแทกเมื่อกี้เจ็บมากเลยครับผมเห็นไหมมันรับ damage อยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามาต่อหลิงมาหลิงมาอือหืออือหือ อือหือ
Bodies
เจ็บไปนะเจ็บไปนะเจ็บไปนะ
waves.
ไม่มี mana เล่นครับเราต้องกลับบ้านก่อนนะจ๊ะ อ่าไปเอา mana มาแล้วอันดับแรกเราต้องได้สมุด mana นะสมุดเพิ่ม mana ลด cooldown เอ้ยเออมันได้ลด cooldown ยี่สิบเนาะใช่ไหมนั่นแหละดีมากครับผมดีมาก เรามาเดินดูแถวเต่าครับผมแน่ศัตรูมันก็วนแถวนี้แหละวนแถวนี้แหละกลัวเราได้เต่านี่นี่ทำไมจะไม่รู้เนี่ยเหลี่ยมเยอะเหลี่ยมเยอะ โอ้โหแตกไปแล้วครับผมโดนแตกไป จะเอ๋
And you
คือทีมเราโคตรอวยเลยอ่ะเออดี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 เออเอาดิเอาดิเอาดิต่อมันต่อมันต่อมาต่อมาเออเออ ระเบิดยกยกยกขึ้นเรียบร้อยครับผมเราได้คิวเฉยเลย <laughs> อืมเกมนี้คือ damage เพื่อนเราเนี่ยมันจัดจ้านจริงครับผม ถ้าเล่นดีๆนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าวิ่งไปพ่อหนุ่มหมาใน skin นี้ผมก็มีนะมันสวยดีนะไอหัวม่วงๆเนี่ยดิจิตอลดิจิตอลแบบ cyberpunk
Optimus on the way.
เฮ้ยไปจัดการบนจัดการบน
Ocean waves
ปาเซียปาเซีย
soothing.
skin ก็เท่ซะด้วยนี่นี่ ไปไหนพี่นี่ไม่ให้ไปครับชนเลยครับระเบิดตุ้มครับผมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเออต้องเจออย่างนี้ คือโดดไปดักเลยอ่ะเออ warp ไปดักเลยอ่ะ ให้มันชนนะผมไปต่อไม่ได้ เฮ้ยมอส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 
No one has the
ไม่ถึงไม่ถึงไม่เป็นไร
control the seas.
เอาป้อมอย่างเดียวนะครับผมให้ Plutosofar เอ้ยไม่ได้ละ <laughs> ว่าจะบอกว่า Plutosofar ตีไปก่อนคลิปหมดพอดีนะคลิปหมดพอดีก็เลยเออลำบากกลับบ้านดีกว่าครับ มาน้ำไม่พอ อุ้ยอุ้ยไม่ได้กลับไม่ได้กลับไม่ได้กลับหลิงมาหลิงมาต้องช่วยหลิงมาต้องช่วยแล้วต้องช่วยระเบิดตูมระเบิดตูมตามตูมตามได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอ้ไม่ถึงว่ะ อือหือไม่ถึงอ่ะ
Bodies shattered by the ocean.
อะไรครับผมเออพุ่งมาแล้วพุ่งมาเคลียร์เลยจ้า
Graceful song.
เวลามันพุ่งมันเหมือนเป็นปลาบูทองใช่ไหมตัวอ้วนน่ารักดีนะ ปกติเป็นแค่คลื่นเฉยๆครับมันดูไม่มีไม่ค่อยมีอะไรเนาะ
No one has the power to control the seas
คราวนี้มันเป็นปลาบูทองน่ารักมาก นี่แบบพรีเอสเฮ้ยเฮ้ยโดนลุมโดนลุม
for me.
ulti หนีบูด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 ูมาไงหนีพุ่งหนีไปเลยไหมล่ะพุ่งหนีไปเลยมา passive ก็มาครับเด้งเลือดครับผม ยกขึ้นยกขึ้นนะผม อะไรอะอะไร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 ใจเย็น โอ้โหมาถึงจะเอาให้ได้เลยพี่ อืม แถวเต่าไหมขอเล่นแถวเต่าไหมข้างล่างเหรอ
There a more beautiful queen
ไม่มีเต่าไปล่างไปล่างมันลุมมันลุมเทลิสล่าครับมันกลัวเทลิสล่าเกิดครับผม
me?
เราต้องลุมใช่ไหมเอาด้วยดิเดี๋ยวขอปิดด้วยดิฮัลโหลวันนี้ซาวหรือว่าเป็นพบฟินปั๊บรูปรับรีบรับรูปรับรูปรับรูปแตกหมดแตกหมดแตกหมดจ้าเข้าไปทำไมเนี่ยในป้อมเขาเนี่ย <laughs> พุ่งพุ่งโดดพุ่งโดดเขาเรียกว่าดักดักไว้ก่อนนะดักอนาคต
Stop and listen to my graceful song.
เดี๋ยว เลย ตีบ้านไปเราต้องได้ป้อมนี้ครับผม ต้องได้ป้อมนี้ได้เงินนะ เออได้มาแล้วเงินนะได้มานิดนึงอ่ะเออคุ้มค่า อยากได้อยากได้ปู ตัวเราฟาร์มช้ามากครับนี่เห็นไหม
The ocean waves
damage เป้าเดียว damage burst คนเนี่ยมันง่ายกว่า ไปแล้วก็มี skill save ตัวเองค่อนข้างเยอะเลยตั้งแต่ passive ยัน ulti แล้ว <laughs> skill เฮ้ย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 อาลูฮาอาลูฮาโดดมาโดดมาปึ๊บนี่ไปก่อนแล้วผมมาพุ่งมานี่ไม่รอดอยู่เว้ย อะไรอะอะไรอะอือหืออือหือเยอะแยะปล่อยปลายเยอะจริงๆเลยนะจ๊ะ
All these beautiful bodies.
ตรงนี้ตรงนี้ ว้าวว้าวเจอแล้วนี่ไงเป็นไงล่ะมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วนี่นี่ยกหนึ่งทีไม่ให้ใช้ต่อพุ่งกลับไปพุ่งกลับมาครับผมได้ passive อ่ะเฮ้ยเฮ้ยมาไงวะมาไงวะหลิงหลิงมาไง ulti จะมาแล้ว ulti ulti โอ้โหทันได้ไงวะทันเฉยโคตรโหดโอ้โหรอดได้เพราะหลวงปู่รอดหลวงปู่รอดช่วยหนูด้วย ในที่สุด เกือบไม่รอดแล้วเมื่อกี้โคตรเสียววุบเนี่ยเยี่ยวเล็ดเลยนะบอกไว้ก่อนเยี่ยวเหนียวเลย
Beautiful queen
<laughs>
than me?
ครับผมเดี๋ยวเรียนต่อ
Unstable, unstable network.
อืมเอาแล้วสัญญาณไม่ดีแล้วสัญญาณไม่ดีแล้ว
All these beautiful
<laughs> นี่นี่นี่ไอ้ยกไม่ถึงไม่ทำเพลิน เฮ้ยมันพลาดเป้ามันพลาดเป้าอ่ะ
shattered by the ocean waves.
เฮ้ยมันเก็บเทลิสล่าเราได้ยังไงครับตัวตึงของของทีมเลยนะเนี่ย อะไรอะไรพี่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 ระเบิดตูม ปลื้มไม่ได้ครับผมอ่าคุณ Plutosofar ได้ไปแล้ว
No one has the power to control the sea
<laughs> ยกหน่อยยกหน่อยเออเอ้ยทำเป็นท่าทำเป็นหลบ เอ็ก อาร์ Smart Dog เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนสลับนะ
except for me.
นี่ชอบ เอ็ก อาร์ เหรอ เอ็ก อาร์ เอ็ก อาร์ เอ็ก อาร์ ต้องแตกไหม เอ็ก อาร์ นี่ อืมรอดได้ไงเฮ้ยเฮ้ยมอสโคปมอส
And listen to my graceful
โคปจะมาไหมไม่มาหรอกมั้ง โอ้มันมันเล็ดมันรัดรัดบ้านเราอยู่ ดูนะมันรัดข้างล่าง มันตีป้อมเราครับผมตีป้อมเอาเงินแล้ว มอสโคลฟงั้นเหรออยู่นี่ไหมจ๊ะฮัลโหลไม่มี ฮัลโหลโลไม่มี ไม่มีไม่มีไม่อยู่กลับแล้วมั้งหาที่ warp กลับบ้านแล้ว แล้วผมจะพุ่งไปเช็คพุ่มนะเช็คพุ่มฮัลโหลไม่มีอ่าไม่มีไม่มี เห็นอยู่นะเมื่อกี้ตรงนู้นน่ะ
Ocean waves are so soothing.
เอารอดไหมวะเต็มเลยโอ้โหโคตรเยอะโคตรเยอะดักพุ่มนี้นี่หลิงมาหลิงมาหลิงมาต้องโดนหลิงมาต้องโดนต้องอย่างนี้เออเออเอาไงล่ะพุ่งเข้าไปฮึบฮึบยกตูมยกขึ้นฟ้าระเบิดตูมไม่ได้สักตัวไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคุยไม่ได้สักตัวเลยอ่ะนี่นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอันตีเหรออันตีเหรอปาเซียปาเซียปาเซียต้องแตกต้องแตกแล้วทีนี้แตกแตกไหมจ๊ะ
So
เข้าแบบไม่ได้สักตัวเลย กลับบ้านก็ได้ มาแล้วมานาก็เลือดก็เต็มแล้วจ้ะ
There a more beautiful queen
ทำตัวนะ คือตอนเนี้ยเราไม่ สามารถเก็บ
than me?
kill ได้เพราะว่า damage ฝ่ายตรงข้ามเอ้ย damage ฝ่ายเราอ่ะมันเยอะ เยอะมากครับผมลัด kill เป็นว่าเล่นโอ้โหคุณเมลิซ่าคุณแตกไปซะงั้น
No one has the power.
เดี๋ยวต่อเลยนะต่อเลยนะเออต่อเลย ออกระเบิดเอาจะระเบิดคาเลยวะเฮ้ยตันเหรอ นี่นี่ต่อเลยพุ่งพุ่งใส่พุ่งใส่ ถึกจังวะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะแตกจะแตกพุ่งหนีพุ่งหนีพุ่งหนีอีกพุ่งหนีอีก
You shall receive my mercy.
กดกดเพิ่มเลือดกดเพิ่มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะมาเอาเออเทลิสลาเข้าให้ครับผมได้ไหมเพื่อนได้เฉย <laughs> ได้หลิงว่ะ เออเอาเรื่องครับเอาเรื่อง ตอนนี้ผมทำหน้าที่เดียวคือทำตัวน่ารำคาญไว้ครับ ศัตรูมันจะรู้สึกว่า
Stop
น่ารำคาญว่ะอีนี่มันมุดไปมุดมาวะตีก็ไม่ได้อ่ะยิงว่าวอีกอันตีว่าวอีก
and listen to my graceful
เอออะไรอย่างเงี้ยทำตัวน่ารำคาญเข้าไว้นะครับผม มาดิมา ดิ
No one has the power to control the sea
จะกันป้อม เนี่ยมาดิมาดิจะกันป้อมเนี่ยฮะมาดิมาดิอยากเจอปลาบูทองเห รอ
for me.
ปลาบูทองพุ่งใส่นะ เออ เอานะเอานะ เอาจะกรูจะกรูจะกรู ไม่มีใครมาต่อแล้วใช่ไหมเคลียร์เลน เอาเทริสล่ากินป้อมไปแล้วนะจ๊ะ โอเคครับผมคุณกระปุกมาแล้วนะฮะผม Plutosofar มาเคลียร์เลนนะ เนี่ยเขาเคลียร์ เลนไปเลยเขาเก่งเคลียร์เลนนะผม
Praise me,
เคลียร์ไม่เก่ง
and you shall receive my mercy.
ผมเคลียร์คนเก่งอยู่ เนี่ยทำ damage ต่อคนมันดีกว่า ไปช่วยกลางไหมเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยแล้วป่าผม จะทันหรือ จะทันหรือตูม ตูมไม่น่ารอดนี่ยกให้หมดเลยยกให้หมดเลย ยกหมดแต่ทำอะไรไม่ได้จริงๆอะ อะไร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 มอสโครฟมอสโครโดนยกโดนยกแตกครับผมโอ้โหซอยยิกยิกเอวผิวเหลือเกินอืมเมลิสาเอวผิวเอ้ยเมลิสาฉันช่วยเธอไม่ได้จริงๆ skill จะหมดแล้ว <laughs> ulti ulti เออ ulti ครับผมเอาเด้งเลือดกลับมาได้ไหมมี passive ไหมไม่มี passive ยกอีกทีนึงโอ้โห ลูกเล่นเยอะอยากจะบอกไม่อยากจะคุย
Stop
ทำตัวน่ารำคาญเข้าไว้
and listen to my graceful song.
นั่นคือคอนเซปต์ คอนเซปต์ของเราในตอนนี้ครับผม <laughs> มันเล่นไม่ได้
<laughs>
เออมา
Are you
เรามาทำตัวน่ารำคาญต่อกันดีกว่าเลย
suffocating?
ตรงกลางตรงกลางไอ้ตรงกลางเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เช็คพุ่ม
No one has the power to control the seas,
ไม่มี ไม่มีเลยกล้าหยุด
except for me.
อืมมันได้หลอดนะแต่ว่า ต้องมีคนเคลียร์หลอดแล้วตรงนี้
Stop and listen to my graceful song.
เคลียร์หลอดได้อยู่นะแต่ว่า ประตูไม่อยู่เลยสิเออโยนมาอย่างนี้นะผมมอสโคฟมันยังลงล่างเหรอเฮ้ย มอสโครฟมอสโครฟ น้องมอสโครกี้
Is there a more beautiful queen?
อะไรอะไรเอออะไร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 ยิงยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุมลุมลุมสามลุมสามอันตีหนีอันตีหนีโอ้โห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 ทำไมเป็นไงเป็นไงเป็นไงทำตัวน่ารำคาญไว้ทำตัวน่ารำคาญไว้ <laughs> เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นยกไว้ก่อนยกยกขึ้นยกขึ้นเอาไปสิครับยกขึ้นแล้วก็ไปสิครับ ยังอยู่ต่อยังอยู่ต่อโอ้โหทำตัวน่ารำคาญจริงนะเนี่ย <laughs> นี่ นี่ มันไปตี buff มันไปตี buff ใช่ไหมนะตีไหมมันอยู่ buff ไหม ดูเคลียร์เลนไปก่อนดูสิการเคลียร์เลนของ kadita ครับผม มันเคลียร์ยาก อืมเคลียร์ได้เคลียร์ยากอยู่ เปลือง skill มากๆเลยเปลือง mana มาก <laughs> โอเค
All these beautiful bodies
ไหนดูดิผมดูหน่อยนะตรงนั้นข้าง ล่างมันก็อยู่
shattered by the ocean waves.
เยอะกันเลนไว้ก่อนก็ได้นะ วู้ฮู้ วู้ฮู้
The ocean waves.
<laughs> ยกยกไปดีครับผมยกไปดีครับผมนี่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  ulti ต่อเลย ต้องแตกแล้วเพื่อนแตกเถอะเออดีมากดีมากนายทำได้ดีมากๆเลย นี่นี่ยกขึ้นยกขึ้นอ้าวมอสโคบโยนมาอีกแล้ว ไม่คิดจะ warp มาบ้างเหรอ
Stop and listen to my graceful song.
เช็คต้องเช็คกันนี่ มีใครอยู่ไหมเนี่ย อืมไม่มี ไม่มีก็กดได้ กดให้หยุดไงกดให้หยุดไม่ต้องกลับไป นี่ว่าแล้วเชียวมันจะโผล่มามาอย่างนี้ ulti ไว้ก่อน ulti ไว้รอเลย ulti ไว้รอเลย damage อ่ะเออ ulti ไว้รอเลยแต่ทำอะไรไม่ได้ทำตัวน่ารำคาญไว้ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ไม่รำคาญไว้ตีไม่ได้ทีแบบเออเออตูมตั้มเอ้ย
Receive my mercy.
เกือบแล้วนะเนี่ย อือฮึเตอตึ๊ดเตอตึ๊ดศัตรูเหลืออีกสี่ตัวนะครับผม เราเคลียร์เลนก็ได้นะ
All these beautiful bodies.
ไม่มีเอ้ยนี่ก็โฮมันคือสมันเฮ้ยสมันโฮ นี่ไปไหนเออ ulti ไปหลิง ulti ulti ไปเอ้ยเฮ้ยอย่าพุ่งมาทางนี้ไม่มีไม่มี skill แล้วไม่มี skill แล้วถอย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 เอ้ยไม่ถอยยกแล้วยกแล้วไม่มีใครต่อเลยเหรอไม่มีใครต่อเพื่อน ulti มีไหมฟอรินฟอรินจ๋าเอาไม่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  เหมา
<laughs> Are you
เอาช่างมาเถอะ
suffocating?
โอ้โหอุตส่าห์ทำตัวน่ารำคาญเราจะมาตุยเย่ได้ยังไงเนี่ยเป็นไปไม่ได้ ทำร้ายฉันได้ยังไงเนี่ยฉันมีพลังมีพลังพญานาคเนี่ยกับปลาบูทองเนี่ยรุมเนี่ย
A more beautiful queen
บิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้ม
than me?
ชนมันเลย นึกว่าปลาวานเนี่ย ยังไงต่อครับไงต่อครับเทริซ่าโคตรถึกครับผมเอาไม่ลงครับ ยืนค้ำเลนนะช่วยกันเอาหลอดก่อน อีได้ไหมได้หลอดไหมอ่ะหลิงมาอันตีไทยครับผมโหโดนครับผมได้หลอดด้วยได้หลิงด้วย <laughs> ทั้งหลอดทั้งหลิงเป็นของแถมนะหลิงนะ <laughs> เอาเรื่องเลย ศัตรูแตกไปสองครับผมตอนนี้เหลือสามแล้วต้องร่วมใจกันกันบ้านนะครับผมเพราะว่าหลอดจะมาแล้ว เออ อะไรอะทำไมอยู่ข้างล่างมีตัวหนึ่งวะ ตีบ้านดีกว่าเว้ยป่าเสีย ป่าเสียมึงจะกลับทันไหมล่ะป่าเสีย บ้านแตกนะป่าเสีย บ้านแตกอะเนี่ย บัฟเข้าบ้านมันดีวะบัฟเข้าป่อบอมเฮ้ยไม่ทัน <laughs> ไม่ทันครับ โอเค ก็เล่นจบไปแล้วผมคือทีมเราเก่งก็เลยแบบไม่ค่อยได้คิวนะผมก็ปล่อยไปเลยแล้วกันเนาะ ทำตัวปั่นป่วนไว้นะครับผมสำหรับเกมนี้ <laughs> ได้ แปดจุดเก้า ถือว่าไม่แย่ครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม